Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจนะผม วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะผม เวลาสองทุ่มนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าลีกกำลังจะสิ้นสุดลงนะผม ตอนนี้คะแนนผมก็ตกจัดๆเลยนะ ไม่มีเวลาตีนะสำหรับลีกนี้นะผมเจ้าปาโรมาน้อยของเรา <laughs> อ่ะสรุปผลลีกก่อนผมว่าอยู่ rank Predator ไม่ใช่ Nominator นะ <laughs> อันดับที่ สิบหก นะ มีแต้มอยู่ เจ็ดร้อยสิบห้า นะผม ผู้นำของ rank นี้มีแต้มอยู่ เก้าร้อยสามสิบสอง นะผม โอ้ย เรียกว่าไล่จริงๆเลย <laughs> ไม่รู้จะไล่ไปไหน เพราะว่าอ่าผมไม่ค่อยมีเวลาตีนะผม วันนี้ยังมีแพ็คมากมายเลยนะ แต่ที่น่าสนใจสุดๆเลยนั่นก็คือ Clash of Titan นะ จะเปิดอีก แปด ชั่วโมงนี้นะผม ก็ ที่เข้ามาในรอบนี้สมัยนี้นะผม นั่นก็คือไดโนนิคัสนะครับผมว้าวเจ้าแจมอะไรตัวสำคัญในการนำไปทำสกอร์เปียนเล็กนะผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> อัตราดอกแบงก์ก็ห้าร้อยนะผมสำหรับใครที่อยากได้ เจ้าอ่าตัวเหมือน raptor เนี่ยเล็บยาวๆ แล้วก็อ่ามีขนมีขนที่มือด้วยอ่ะ <laughs> ไดโนนิคัสก็อย่าลืมอ่าสะสมแต้มให้ครบ ยี่สิบห้า แต้มนะผมนะเพื่อที่จะเข้าไประเบิดศึกล้มช้างกันนะผมล้มยักษ์ล้มยักษ์แล้วก็ลีกใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วนะผม ไม่รู้ว่ามีใครเห็นกันมั่งหรือยังนะ ก็ <laughs> ลีกนี้เรามันแน่ <laughs> สำหรับเจ้านิกโตซอรัสนะผมเนี่ยก็เป็นลีกที่แบบว่าโอ้แจกห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยเลยเหรอทุกสามใบเลยนะผม ก็ คราวนี้ก็จะยากหน่อยนะผมสำหรับเอออาชาร์ตอ่าเดอะเอิร์ธนะผมก็อ่าเป็นการปลดล็อกเจ้านิกโตซอรัสนะ แต่ว่ามีกฎข้อบังคับนั่นก็คือ เราจะใช้ nuke เท่านั้นนะผมในการต่อสู้กัน <laughs> สำหรับใครที่มี nuke น้อย ผมเองก็มี nuke น้อยเหมือนกันชิบหายจัดๆเลยทีเดียว <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรนะผมก็ต้องรอกันไปถึงวันศุกร์ตอนสองทุ่มเท่านั้นนะผมเราก็จะรู้ว่าคู่ต่อสู้ของเราจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะ ก็ขอเชิญทุกคนนะผมมันดีเหมือนกันชอบไอ้อะไรบังคับอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องบังคับที่แบบว่าเออเราพอจะ ผมก็น่าว่าน่าจะพอไหวอะถ้าพูดกันตรงๆ ก็ถึงน้อยแต่ก็ไม่ได้น้อยมากนะผม แต่ว่าตัวแข็งแกร่งของผมนี่มันน้อยจริงๆสำหรับใส่ nuke นะผมนะสำหรับใครที่มี nuke เยอะก็อย่าลืมเข้ามาต่อสู้ร่วมเคียงข้างกันนะผมอ่ะวันนี้ก็มีกิจกรรมมากมายนั่นแหละอย่างที่พูดนะผม ก็เออตีแพ็กกันดีกว่า ก็เช้านี้ผมจะไม่เช้าเท่าไหร่แล้วจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวผมไว้ระเบิดศึกทีเดียวเลยสำหรับเจ้าอ่าปาโรมาน้อยนะผม ก็เฮ้ยตีซะหน่อยดีกว่าไหนๆก็เข้ามาแล้ว <laughs> นะเอามาสักนิดนึงก็แล้วกันเผื่อได้สักแต้มสองแต้มจะได้อุ่นใจนะผมเออเอาเป็นเจ้าตัวนี้ตัวนี้ละกันแล้วก็ตัวนี้แล้วก็อ่าโอ้ยอย่างน้อยๆเราก็มีอ่า จี โอ นะ <laughs> เรามี จี โอ นะเห็นไหมเลเวลยี่สิบนะผมเอาไว้ใช้ในลีกหน้านะผมมา <laughs> ฉันมีดาวนี่ด้วยฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้วมาดูคู่ต่อสู้หน่อยโอ้โหโคตรจะแข็งเลยทีเดียว แต่เราก็วางตัวมาดีนะผม วางตัวมาดีมีชัยไปฝ่าครึ่ง <laughs> อ่าห้าร้อยโจมตี ให้มันรู้มันไปว่าเราก็เป็นสายลุกได้เหมือนกันเอาเด้ <laughs> กล้าเปลี่ยนตัวไหมล่ะมาเลยปะทะเดือดกันซะหน่อยอยากจะรู้เหมือนกันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนตัวนะผมผมว่ามันต้องตีคืนอ่ะมันต้องป้างคืนแน่ๆ <laughs> ป้างคืนนะป้างคืนจริงๆด้วยเออไม่ตายนะผมเราสมาธิแน่วแน่ไม่ตายง่ายๆเชื่อเลย <laughs> มึงเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยอินโดมินัสเร็กแต่แกออกมาตัวแรกอะฉันไม่ปล่อยให้แกหนีรอดพ้นไปจากน้ำมือของฉันอย่างแน่นอนโจมตีหนึ่งโอ้โหเหลือไว้หนึ่งด้วยเรียกว่าเทคนิคแพรวๆไม่ธรรมดาเปลี่ยนตัวสิครับอยู่ได้ไง <laughs> เออจะอยู่ได้ไงอะเปลี่ยนตัวนะครับผมแล้วก็เก็บไว้สองก็พอน่าจะล้มได้สบายๆนะผมโอเคป้องกันหนึ่งไปแล้ว <laughs> แกมีแค่สามเท่านั้นอินโดมินัสเร็กซ์มาเลย ดูซิว่ามันจะทำอะไรผม มันจะเปลี่ยนตัวหรือไม่ไม่เปลี่ยนตัวว่าโจมตีสามเลยอ่ะโอ้โห เอื้อตาย <laughs> จี โอ สแตนบิแกนไปซะแล้วมา จะมีบานแข่งเจนสองด้วยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามแล้วก็โจมตีสี่นะผมแล้วก็เก็บไว้เพื่อนสองน่าจะไหวแล้วแหละทุกคน <laughs> เมืองตายนี่นะ เรียบร้อยลงไปนอนกองเฮ้ยเราโจมตีเยอะเกินไปหรือเปล่าตะกี้ก็มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ <laughs> แต่ผู้ชมไม่สนใดๆทั้งนั้น จะโจมตีเยอะโจมตีน้อย เราพร้อมที่จะจัดการทุกคนโจมตีสี่ไปอีกตัวหนึ่งเราเอื้อ <laughs> รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงโจมตีแกก่อน <laughs> เพราะว่า แกจะต้องโดนโจมตีหนึ่งแล้วก็ตายยังไงล่ะเออสี่ร้อยสี่สิบสี่ผมรับได้แค่ทีเดียวเท่านั้นนะผมหนึ่งสองสามโอ้โหเหลือสแต็กเยอะแยะเลยทีเดียว <laughs> พี่โลปัสเจนสองนี่ มาเหลือแกตัวสุดท้ายแล้วสินะ <laughs> เทราโรดอนเจนสองโอ้โหเจนสองทั้งคู่เลยทีเดียวทั้งเราก็มันไอคนนี้ต้องได้เปรียบหลีกหน้าแน่ๆมันมีนกหลายใบแล้วกัน แล้วก็เรเวลก็พอรับได้เหมือนกันเออโจมตีใส่นะผม มีเท่าไหร่ใส่ให้ยับว่างั้นเถอะโอเคชนะแน่นอนนะผม <laughs> แกจะสู้จะได้ยังไงตายมงมันโลปัสนี่นะเรียบร้อยได้แล้วแต้มแรกของฉัน <laughs> วู้ฮู้ ชนะชนะ อ่าเรียกว่าเปิดศักราชได้ดีมากนี่ผมเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดโอ้โห ไล่ที่หนึ่งแล้ววะ <laughs> ที่หนึ่งมีเก้าร้อย <laughs> ไล่ที่หนึ่งบ้าบอเลยอะโอเคตืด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 อะซัม อ่าเอาอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ <laughs> เอาอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันเอานี่ไปตวงอันนี้ไปตวงอันนี้ไปตวงมาเลย มาตอนนี้ผมก็เสียแบงค์เขียวนะผมแต่ว่าก็ไม่ยันหรอกเชื่อเด็กสู้ได้หมดน่ะทุกคนมาเลย ใครจะมาฝ่ายเราก็เข้ามาได้ทั้งนั้นแหละโอ้โห เล่าน้ำมาตัวแรก อุ้ยแต่ไม่น่ากลัวเชื่อดิพันเจ็ดเอง <laughs> ใครก็ไม่กล้าเปลี่ยนมาหรอกโจมตีมา จัดการมันนี่นะอาพอโตแค่นี้เลือดก็พอกันแล้ว <laughs> มาเลยกูว่ากูโดนสองแน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าผัดกันโจมตีต่อไปเรื่อยๆเราต้องได้เปรียบจัดๆมา เอ้ยไม่โจมก็ได้นี่อ่ะเก็บ stack เอาไว้มันสี่แล้วนี่เฮ้ยอันตรายจัดเลยเนี่ยล้มเราได้แล้วเนี่ย <laughs> ล้มเราได้ไหมมาเลย ดูสิกล้าใส่ไหมเมื่อกี้เราโจมตีมันสองพอดีอ่ะเอาไหมให้ตายไปเลย <laughs> ผมว่าไม่น่าตายนะโจมตีสองของเรานะของเรานะมา ไม่โจมตีเจ้าแจมนี่แหละฉันรอโอกาสนี้มานานแล้วโอเคเปลี่ยนตัวมานะผม <laughs> มันเป็นแผนของฉันยังไงล่ะอาพอโตซอรัสนี่ป้องกันสองเฮ้ย มันมีห้าเลยนะ โจมตีเราตายตายแมปหนึ่งแน่นอน เออโจมไหมโจมไหมโจมหน่อยเถอะ นิดนึงก็ยังดีนะ <laughs> ดูโอ้โหลีลาเหลือเกินน่ะ ไม่โจมตี งั้นมึงอย่าอยู่เลยเออหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมมันต้องเจ็บมั้งไงเชื่อดิ เอ้า เกือบตายซะงั้นน่ะเฮ้ย เกือบตายจริงด้วย <laughs> นี่ถ้าเกิดเราเพิ่มอีก stack หนึ่งนะมันไปเลยนะผมมีเจ็ดแล้วทีนี้กล้ายังไงกล้าละใจมันต้องได้แล้วอะนะพี่เชื่อเลยโจมตีหกเหลือหนึ่งโอ้โห เก็บ stack ก็เพื่อการนี้โดยเฉพาะ เพื่อสูตรเหลือหนึ่งเนี่ยนะ <laughs> โอเคสูตรเหลือหนึ่งก็เหลือหนึ่งโจมตีหนึ่งโจมตีสองแต่สำหรับไอ้คนนี้ผมจะไม่ให้อภัยใดๆทั้งนั้นนะผมเพราะว่าผมรู้มันเป็น วี ไอ พี ตายไม่นะไอ้สายตาม ความเครียดแค้นมันมี ผมรู้ได้ยังไง ต้องรู้ได้อย่างแน่นอนเพราะมันมีโอวีแรปเตอร์นะผม <laughs> คนที่จะมีโอวีแรปเตอร์ได้ ตั้งแต่ผมเล่นมา มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นคือเติม วี ไอ พี และเปิด JW นะผมเนี่ย <laughs> ดังนั้นฉันจะไม่ให้อภัยใดๆแกทั้งนั้น ฉันจะสังหารแก ไม่ให้เหลือซากนี่นะกัดเข้าให้เอือลงไปนอนกองเหลือตัวสุดท้ายแล้วสินะมันกระลอง <laughs> ออกมา อือหือมีหกเลยนะแต่มันก็ต้องทุ่มสุดพลังอ่ะ ดูซิว่ามันจะทำเช่นไร ใส่ก็มาได้แล้วไม่ต้องคิดมากโอ้โหโจมตีสี่เท่านั้นเพื่อ มันคิดว่ามันจะรอดพ้นจากการสังหารของคาโปซูคัสของผมไปได้ แต่กี้มันก็ได้เหลือมีสูตรมีหลายสูตรเหลือเกินในคนนี้แต่ว่าไม่สนใดๆทั้งนั้นไม้ตายต้องมาแล้วว่าวันนี้ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยนี่นะขวดหน้าก็ให้เรียบร้อย <laughs> นะลูกไฟ แกรนก็ได้แต้มขึ้นมาเพิ่มอีกนะผม อันดับแปดเฟ้ย <laughs> โอ้ยฟอพี่ป๊อปจะไปถึงแรงเพชรนี้ก็คงอีกหลายนับนะผม เออซัม เออได้แบงค์เขียวคืนนี่แหละสิ่งที่รอคอยนะผมโอเคได้ JW อีกอ่ะพูดถึง JW เราเลิกตรงนี้กันดีกว่า <laughs> ไปเปิด JW กันดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมเพราะว่าแพ็คนี้เวลาก็ยังเหลือมากมายนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ผมมี เจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วน่าจะเปิดได้ครบแล้วนะผมเมื่อวานก็ตอนเย็นไม่มีเวลานะผมมาเปิดกันตอนนี้ดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมาลุ้นกัน <laughs> ใบที่หนึ่ง เริ่มต้นขึ้น ปัด อ่ามาตัวแรกก็ไดโนเสาร์เลย <laughs> เจ๋วแจ่มสุดๆโอเค โอ้โหแต่ไม่ได้แบงค์เขียวเลยทานิโครากาส เป็นการเสริมแกร่งไปในตัวนะผมนั่นได้หกร้อยห้าสิบนะผมนั่นเพิ่มขึ้นมา <laughs> ปลดล็อก หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นอซัม บัต เอ้าไดโนเสาร์ปะเนี่ย ไม่น่าใช่ว่ะผมว่าคางทูม เอ้ยไดโนเสาร์นั่นนะไม่ใช่ว่ะปลากระโห้นี่วะ <laughs> ชื่ออะไรวะออฟไทแคนทัสเออนั่นแหละออฟไทแคนทัสนั่นแหละ <laughs> โอเคตัวนี้มันยังมีน้อยอยู่นะสำหรับเจ้าปลากระโห้เนี่ยอะซัมอ่ะมาใบที่สามนะผม ซัม <laughs> ไดโนเสาร์แน่ๆ <laughs> มีคนในที่สุดกูก็ได้มีคนแล้ว <laughs> คอนคเวนาเตอร์วู้ฮู้ จะได้เพิ่มระดับไปอีกไงพี่คอนหกร้อยห้าสิบนะผมอ่ะสามใบก็ผ่านไปด้วยดีนะผมหูยสีตีดีมากได้ไดโนเสาร์สองสัตว์น้ำหนึ่งนะผมอ่ะเปิดแพ็คต่อไป อีกสามใบนะผมเอ่อเปิด <laughs> หาง หางได้ไดโนเสาร์อีกแล้วโอ้ไม่ใช่หางว่าปากนะผมเพอะไรอะเพโรเด็กชิรัสอืมน่าจะชื่อนี้แหละ <laughs> อซัมแนนหกร้อยห้าสิบนะผม ได้ไดโนเสาร์รัวๆเลยอย่าลืมมาเปิดแพ็คนี้กันนะเอ้ยผมได้เต่าอ่ะ <laughs> เออได้เต่าได้เต่าอันนี้แต่ว่าแบงค์เขียวผมได้น้อยมากเลยนะโอ้ไม่ใช่เต่าอ่ะโอเค อ่าชื่ออะไรอ่ะแพนดิกอ่าแพนแพนโอชีอัตอะไรสักอย่าง <laughs> อ่ะใครเรียกถูกเรียกผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันกูเรียกผิดอยู่แล้วล่ะ <laughs> ก็เป็นตัวนิ่มมหาการนะผมอ่ะใบต่อไปนุ่มใบนี้ใบที่เท่าไหร่แล้ววะหนึ่ง สอง อันนี้สี่ใบใช่ไหมอ่าหนึ่ง อ๋อช่างมันเถอะใบที่เท่าไหร่ก็เปิดอ้อยได้แบงค์แรกเลยโอ้โหสว่างมากแล้วก็เงินนะผมโอ้โหโอ้โห โรมิโอ แรนไปที่เท่าไหร่ก็ช่างมันเดี๋ยวก็ไปสรุปเอาก็แล้วกันนะผมอ่าอันนี้สองหมื่นเฮ้ยอันสุดท้ายเราก็ไม่พอดิ เออเอ้ยแต่เราเปิดมันได้เพิ่มคืนกลับมาอีกนี่หว่าลืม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 ดูสิ เหลือแค่หมื่นสามเองอ่าแพ็คสุดท้ายนี่มันใช้สองหมื่นห้าอ่า ใช่ใช่น่าจะพอพอพออ่าปัด อือหือห้าร้อยแล้วก็ได้โอ้โหได้ปลามาสองตัวเลยเหรอ <laughs> เจ้าแจม ก็ได้ตัวที่เราไม่ค่อยได้มั่งนะผมได้หกร้อยห้าสิบนะเออซึมอุ้ยผมว่ายังไม่พอเนี่ยมันขาดแพ็คสุดท้าย <laughs> โอเคเออปัด เฮ้ยไดโนเสาร์ชัวร์อันเนี้ยผมมั่นใจเลยไดโนเสาร์สุดๆโอ้ อีไดโมพดานว้าว แกรนอีกหกร้อยห้าสิบผมไม่พอแน่เลย <laughs> มันต้องใช้สองหมื่นห้าว่ะทุกคนอ่าปัด โอ้โหไดโนเสาร์ยับยับวันนี้ เดี๋ยวค่อยไปสรุปกันนะผมแอคโคแคนโทซอรัส รับ เจ ดับเบิลยู โอ้โหหมื่นห้าเองหมดแล้วใบสุดท้ายแล้ว <laughs> หมดแล้วเนี่ยปัด โอ้โห ได้ปลาหมึกใจแอนสฟิกนะผมโอเคใจแอนสฟิกนี่ ว้าไม่พออันสุดท้ายว่ะขาดหมื่นหนึ่งว่ะดูดิสองหมื่นห้าไม่พอทุกคน <laughs> เอ้ยตายผมก็นึกว่าพอนะผมแปลว่ามีเกือบแปดหมื่นไม่พอนะผมจะต้องมีเก้าหมื่นนะถึงจะ ถึงจะพอนะผมในการเปิดทุกแพ็คว่าเออต้องมี เก้าหมื่นอ่ะเก้าหมื่นโดยประมาณนะผมโอเคผมรู้แล้ว <laughs> พลาดไปอันสุดท้ายว่ะแต่ว่าก็โอเคมันก็อ่าเรายังเหลือ เจ ดับเบิลยู ไงเฮ้ยทำไมมันได้จะจัดเลยว่ะตรงนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเราได้ เจ ดับเบิลยู ว่ะได้ เจ ดับเบิลยู สองร้อย <laughs> โอเคโอเคมาบวกเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวยังเหลือเวลาอยู่ไงตั้งยี่สิบชั่วโมงเอ้ยได้การ์ดไดโนเสาร์อีก <laughs> ยูเนี่ย หกร้อยห้าสิบอือหือแล้วก็ได้สแตมบีดมาหนึ่งอันนะผม <laughs> อ่ามีตรงไหนได้อีก เจ ดับเบิลยู เนี่ย ผมว่าสงสัยจะต้องไปเล่นแพ็คนะ แต่ว่าไปเล่นแพ็คนี่การจะได้ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยเหลือเวลาเท่าไหร่ สิบเก้าชั่วโมงแล้วนะทุกคน <laughs> เหลือน้อยมากอันนี้ห้าใบเลยนะเออโถ่เอ้ยแล้วมาลุ้นกันดีกว่านะว่าตัวผมจะสามารถเก็บ เจ ดับเบิลยู ได้อีกห้าใบเพื่อที่จะเปิดแพ็คที่เหลือหรือเปล่านะผมตอนตอนนี้ผมรู้แล้วมันต้องใช้ เก้าหมื่น นะผมไม่ใช่ แปดหมื่น นะอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยก็แล้วกันนะผมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็อ่าขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามไปจริงละซีโยเกมทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> บัตเตอร์ไฟ